สนามไดรฟ์กอล์ฟสตาร์โดมและสนามฝึกซ้อมกอล์ฟพิมานทิพย์กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่จำนวน เก้า หลุม บริหารงานโดยบริษัทสตาร์โดมจำกัด ได้มีการจัดประกวด Mister and Miss สตาร์โดม สองพันเจ็ด ขึ้น เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ บริเวณล็อบบี้ อาคารสนามไดรฟ์กอล์ฟสตาร์โดม เพื่อคัดสรรสุดยอดผู้ที่มีบุคลิกภาพดี เหมาะแก่การดำรงตำแหน่งเป็น Stardome Ambassador เพื่อมาทำหน้าที่ส่งเสริมให้มีการเล่นและออกกำลังกายด้วยกีฬากอล์ฟ บรรยากาศภายในงาน นอกจากการเดินโชว์ตัวของผู้เข้าประกวด Mister and Miss Stardom สองพันเจ็ด แล้ว ผู้เข้าประกวดทุกคนยังต้องโชว์ความสามารถเพื่อชิงความเป็น Mister and Miss Stardom สองพันเจ็ด และผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Mister Stardom สองพันเจ็ด คือ นายเมธินเหล็กเทศ นักศึกษาคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม ภาควิชาออกแบบเครื่องเรือน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาส่วนมิสสตาร์โดม สองพันเจ็ด คือ นางสาวเมวดีประวัติเรืองศรี นักศึกษาคณะการสื่อสารมวลชน ภาควิชาโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีคุณพิทักษ์ตันติศักดิ์ กรรมการบริหารสนามไดรฟ์กอล์ฟสตาร์โดม ให้เกียรติเป็นประธานมอบรางวัล